สวัสดีครับผมนาย Prawesh Sinsung นะครับ วันนี้ ก็จะมีเทคนิคดีๆมาแชร์ นะครับ เรื่องการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ ทำไมเราต้อง ขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ เพราะการเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง มีความสูญเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับ เราถึงจะไม่เกิดอุบัติเหตุ หลักๆ เทคนิคเริ่มแรกเลยนะครับ อันดับแรก คือการมองไกล ทำไมเราต้องมองไกล เพราะ จะได้เห็นเหตุการณ์ข้างหน้าเห็นสิ่งของรถจอดข้างทาง หรือทางเบี่ยง หรือสิ่งของ ที่ตกกีดขวางบนทางถนนที่เราจะผ่าน เราจะได้หลบหลีกได้ทันลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ยิ่งเราขับเร็วเท่าไหร่ เราต้องมองไกลมากขึ้น 2 คือการมองภาพโดยรอบ มองเสร็จแล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยง นะครับทั้งคนจะข้ามถนน ทั้งรถจะออกจากซอย ทั้งรถ จะปาดหน้า นะครับ มองเสร็จแล้วเราต้องวิเคราะห์ เขาจะข้ามไหม รถจะออกไหม เพื่อที่เราจะเตรียมการได้ทัน ในการที่จะชะลอ หรือการที่จะไปเลยยังไง นะครับ 3 การเคลื่อนไหวสายตา ตลอดเวลา นะครับมองซ้ายมองขวา มองกระจกซ้ายมองกระจกขวา มองทุกๆ3 ถึง 8 วินาที นะครับ เพื่อเรา จะได้เตรียมตัว ในการหาทางออกให้ตัวเองเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ทั้งการจะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวา ผ่าน แยก จะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวา มองแค่กระจกไม่พอ มองกระจกซ้ายกระจกขวามองไม่พอนะครับ ต้องมองให้ข้ามไหล่ หันไปให้สุดนะครับซ้ายก็ซ้ายจริงๆนะครับซ้ายมองข้ามไหล่ขวามองข้ามไหล่ นะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ ทราบไหมครับ ว่าการที่เราขับรถเร็ว เราไม่ควรจะมองจุดหนึ่งจุดใดนานๆนะครับ ไม่ควรมอง นิ่ง เป็นเวลาเกิน2วินาที นะครับ เอาเป็นว่าความเร็ว100ใน1วินาที รถเราจะเคลื่อนไป28เมตร100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน1วิรถเราจะเคลื่อนไป28เมตร นะครับ มาจากไหน28เมตร มาจาก100คือ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงคูณด้วย 1,000 คูณด้วย 3,600 3,600 มาจากไหน 3,600 มาจาก1ชั่วโมงเท่ากับ 3,600 วินาที นะครับ ในเมื่อ100คูณ 1,000 คูณ 3,600 ผลลัพธ์ก็ออกมาเท่ากับ เมื่อกี้ผมลองคูณดู 27.7777 ก็ต้องปัดไปเป็น28นะครับ เราขับความเร็วเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า1วิในความเร็วที่เราขับ รถเคลื่อนที่ไปกี่เมตร เราก็สมมุติเราขับ80แล้วก็80คูณ 1,000 หารด้วย 3,600 หรือขับ60แล้วก็คูณ60คูณ 1,000 หารด้วย 3,600 ผลลัพธ์ก็คือ1วิ เท่ากับ รถเคลื่อนที่ไปกี่เมตรนะครับ ฉะนั้น การที่เรา มองจุดหนึ่งจุดใดนานเกินไปรถเคลื่อนที่ไป ระหว่างที่เรามอง อาจจะมีรถมาเข้ามาข้างหน้าเราก็ได้ อาจจะมีสิ่งของหล่นมาก็ได้ หรืออาจจะมีคนข้ามถนน ระหว่างนั้นก็ได้ ซึ่งเราจะไม่เห็นเลยเพราะว่าสายตาเราไปมองที่จุดใดจุดหนึ่งอยู่ นะครับ และการ ขับรถ จี้ท้ายคันหน้า การทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้า ก็คือ เราจะเว้นระยะห่าง กี่วิ จุดสังเกตง่ายๆนะครับก็คือ อย่างสมมติว่าเรา กำลังตามท้ายรถคันหน้าอีกคันอยู่ เมื่อรถคันหน้า ถึงสะพานลอย หรือถึงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจุดที่เรามาร์กจุดได้ เราก็จะเริ่มนับ จากจุดที่เราอยู่ ไปถึงจุด ที่รถคันหน้าเพิ่งผ่านไป เราก็จะทราบว่า เราตาม หลังหรือว่าทิ้งระยะอยู่กี่เมตรกี่วินาที เช่น พอรถคันหน้าถึงสะพานลอยปุ๊บ เราอยู่จุดนี้ เราก็นับไปเลยครับ 1,001 1,002 1,003 1,004 1,500 1,600 เท่ากับ6วิ นะครับ6วิ ความเร็วเราเท่าไหร่ ก็เอาความเร็ว มาคูณ มาหาร อย่างที่บอกตอนแรก เราก็จะรู้ว่า ตอนนี้เราตามรถคันหน้าอยู่ที่6วิ ตามอยู่ที่กี่เมตร นะครับ ลองดูนะครับ อันดับต่อไปหาทางออกให้ตัวเอง กหยุด ติดสัญญาณไฟ เรามาต่อท้าย ช่วงที่เราต่อท้าย ต้องให้มีระยะที่เรา สามารถที่จะเบนรถออกได้เมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น นะครับ เป็นการหาทางออกให้ตัวเอง นะครับ เราไม่ได้อยู่ในมุมอับมุมไหนมุมหนึ่ง นะครับ ต้องหาพื้นที่ให้ตัวเองสามารถที่จะ ออกซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับไม่ไปจี้คันหน้ามากเกินไปนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉิน มีเหตุไม่คาดคิดเราไม่สามารถที่จะเบนรถออกได้ถ้าเราจี้คันหน้ามากเกินไป นะครับ สำคัญนะครับการวางตำแหน่งรถ วางตำแหน่งรถของตัวเองที่ขับอยู่ อย่าลืมว่าการชนท้าย เราสามารถป้องกันได้เกือบ 100% นะครับ การชนท้ายคันหน้านะครับ ต่อไปข้อสุดท้าย ทำให้คนอื่นเห็นเรา แน่ใจว่าคนอื่นเห็นคันอื่นเห็นเรา นะครับ ทำอย่างไร การให้สัญญา จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ เห็นรถ กำลังจะออกจากซอยกำลังจะยูเทิร์น นะครับ ถ้าเป็นระยะที่ เราไม่สามารถที่จะหยุด ได้ทัน หรือว่ากระชั้นชิดแล้วเราก็ ให้สัญญาณ โดยการบีบแตร สต็อปไฟ นะครับ หรือว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ให้สัญญาณไฟเลี้ยว แต่เนิ่นๆเพื่อจะให้คันหลังได้ระวังตัวว่าโอ้ยเราจะเลี้ยวแล้วนะอะไรแล้วนะ การให้สัญญาณ แน่ใจว่าคนอื่นเห็นเรา คนจะข้ามถนน จังหวะนี้รถเราจะเบรกไม่ได้นะ ต้อง บีบแตรนะครับ ต้องให้เสียง การให้สัญญาณก็สำคัญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น การขับรถให้ปลอดภัย ก็คือการไม่ประมาท นะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุมากเท่าไหร่คุณจะมีประสบการณ์มากแค่ไหน ใบขับขี่คุณจะกี่ปีก็ช่าง ถ้าคุณประมาทแม้แต่นิดเดียว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับ อุบัติเหตุคืออะไร อุบัติเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันไม่คาดคิด เกิดที่ใดก็ได้ เกิดเมื่อใดก็ได้ เวลาใดก็ได้ กับใครก็ได้ ชั่วดีมีจน เกิดได้หมดครับ ขอฝากให้ทุกคนขับรถ ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ